แสงธรรมสองฝั่งโขง ไป ไป ไปแล้วไม่ย้อนกลับ ได้มีโอกาสไปร่วมฟังธรรม แสงธรรมสองฝั่งโขง ที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดโดยชาวอีสานไทยลาว เพื่อเจริญกุศลในวันคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวรรณเขต ครบ เก้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านอาจารย์เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เมตตาและปัญญา แม้เป็นวัยที่ควรพักผ่อน แต่ท่านกลับเผยแพร่ธรรมะมากกว่าเดิม เข้มข้นกว่าเดิม ท่านบอกว่าที่ใดมีคนสนใจฟัง ท่านพร้อมจะสนทนาธรรมด้วยเสมอ เพราะความเข้าใจธรรมะของแต่ละคน เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับท่าน เราเป็นลูกศิษย์ อายุน้อยกว่าสองรอบ แต่กลับอ่อนเปลี้ยเพลียแรง นั่งฟังธรรมะอย่างเดียว ยังพิจารณาไตร่ตรองธรรมะที่ได้ฟังในฝันหลายครั้ง แม้จะฝืนแล้วก็ยังพ่ายแพ้ต่อความง่วง รู้สึกละอายใจ ไม่รู้ความเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา ไม่มีตัวเราที่จะไปทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้กำลังฟังอย่างนั้นก็ลืม ยังเป็นเราที่ง่วง เป็นเราที่ไม่มีวิริยะอุตสาหะฟังให้เข้าใจขึ้น ถ้ายังไม่เห็นความลึกซึ้งของสภาพธรรมที่มีจริง ก็ยังไม่ใช่หนทาง ซึ่งเป็นอริยสัจธรรมที่สี่ ที่จะไปสู่การรู้แจ้งอริยสัจธรรมที่เหลือ เพราะรู้ถึงความลึกซึ้งของแต่ละคำ เช่น ธรรมะ อนัตตา ว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ ทุกอย่างเป็นอนัตตา แต่ทุกนั้น แต่ละหนึ่งที่รวมเป็นทุกอย่าง นั้นคืออะไร ก็จะละคลายความหวังที่จะรู้แจ้งโดยเร็ว เพราะรู้ว่าหนทางนี้อีกยาวไกล เพราะกำลังปรากฏเฉพาะหน้า มีคนชี้ให้เห็นก็ยังไม่เห็น ยังไม่รู้จึงลึกซึ้งอย่างยิ่ง เกินความหวัง ความต้องการที่จะรู้แจ้งในเร็ววัน เร็วปี เร็วชาติ เร็วกลับ คือไม่ต้องหวังเลย ระหว่างการสนทนาธรรม ก็ได้รู้จักสหายธรรมเพิ่มขึ้น แต่ละคนล้วนมีกุศลจิต ทักทายปราศัยกันด้วยเมตตา เหมือนญาติมิตรที่ไม่ได้เห็นกันมานานและมาพบกัน ทั้งชาวกัมพูชา เวียดนาม ลาว ทั้งไทยจากเหนือใต้ออกตก จึงชุ่มชื่นใจที่ได้สนทนาปราศัยให้รู้จักกันยิ่งขึ้น ระหว่างรับประทานอาหารเช้าตั้งแต่ หกนาฬิกาในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรีบเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทร์ คุณกิมรส สหายธรรมชาวกัมพูชา มาร่วมโต๊ะด้วย ได้รู้จักท่านมาหลายสิบปี แต่ไม่เคยสนทนากันยาวๆ ได้แต่ยกมือไหว้ ยิ้มทักทายเท่านั้น ทราบประวัติของท่านว่า ระหว่างที่กัมพูชาอยู่ในยุคมืด มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผู้มีความรู้และฐานะดี โดยเขมรแดง ท่านอยู่พนมเปญ ถูกเกณฑ์ให้เข้าไปทำงานในป่า ท่านฝันว่าได้ยินเสียงสวดมนต์จากฝั่งไทย รู้สึกดีใจมาก เพราะขณะนั้นไม่ได้ยินแม้เสียงสวดมนต์ในกัมพูชาเลย ไม่ต้องพูดถึงพระธรรมคำสอน คนกัมพูชาถูกฆ่าตายถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ท่านก็รอดมาได้ ท่านคงทำบุญไว้เพื่อจะได้ศึกษาพระธรรม ต่อมามีคนพาอาจารย์บุษาวงศ์ อาจารย์สอนธรรมะชาวกัมพูชา มาสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์ที่วัดบวรนิเวศ ท่านอาจารย์ได้ส่งเทปบันทึกเสียง แนวทางเจริญวิปัสสนา และหนังสือของมูลนิธิ ไปให้อาจารย์บุษาวงศ์ที่กัมพูชา คุณกิมรสที่ทำงานบ้านให้อาจารย์บุษาวงศ์ก็ได้ฟังด้วย และสนใจศึกษา อาจารย์บุษวงศ์จึงพาคุณกิมรสมาฟังท่านอาจารย์ที่เมืองไทย จนบัดนี้หลายสิบปีที่คุณกิมรสศึกษาพระธรรมอย่างต่อเนื่อง และมาเมืองไทยบ่อยๆ โดยพักกับอาจารย์ดวงเดือนบารมีธรรม รองประธานมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ได้ถามท่านว่าทำไมจึงยังศึกษากับท่านอาจารย์อยู่ ทั้งๆที่คนกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ไม่มาแล้ว ท่านบอกว่าที่นี่จริงที่สุด เป็นสัจธรรมที่สุด ขณะที่รีบรับประทานอาหารเช้าให้ทันเวลานัดหมาย คุณกิมรสพูดขึ้นมาว่า ไป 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 เพราะฟังธรรมมาบ้างแล้วจึงพอเข้าใจว่า ท่านพิจารณาธรรมที่ได้ฟังมาแล้ว จึงพูดประโยคนี้ออกมา ท่านอาจจะหมายถึงจากกรุงเทพไปอุดร จากอุดรไปเวียงจันทร์ หรือท่านอาจจะกำลังพิจารณารสที่กำลังปรากฏทางลิ้น เกิดชอบไม่ชอบรสนั้น แล้วก็มีอารมณ์อื่นมากระทบทวารอื่นให้รู้ เช่น ตาเห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา หูได้ยินเสียง กลิ่นที่กระทบจมูก เย็นร้อนอ่อนแข็งที่กระทบกาย ทำให้เกิดชอบไม่ชอบ หรือจริงๆ ท่านจะหมายความลึกซึ้งกว่านี้ก็ได้ แต่ไม่มีเวลาสนทนาต่อ ได้แต่พูดต่อว่า จริงค่ะ ไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย แล้วก็ไม่หวนกลับมาด้วย ซึ่งท่านอาจจะหมายถึงจิตทุกขณะ ไป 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 คือเกิดดับสืบต่อไม่หยุดเลยก็ได้ พิจารณาธรรมตามแนวที่ท่านอาจารย์ เคยบรรยายไว้ว่า ความเป็นไปของชีวิต คือความเป็นไปของจิตแต่ละขณะ คือ จิตเกิดขึ้นเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง คือเป็นกุศล อกุศล วิบากกิริยา แล้วก็ไป ไป ไป คือ เกิดทำกิจหน้าที่แล้วก็ดับ เป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดขึ้น ทำกิจหน้าที่แล้วก็ดับหมดสิ้นไป จิตดวงเดิมไม่กลับมาเกิดซ้ำอีกเลยในสังสารวัฏ และไม่รู้จักกันด้วย เป็นแต่ละหนึ่งจริงๆ เป็นความประทับใจที่ได้ยินประโยคสั้นๆนี้ ทำให้ระลึกถึงธรรมะที่เคยได้ยินได้ฟังนานมาแล้ว ความจริงแล้ว ในงานนี้มีความประทับใจในกุศลจิตของสหายธรรม ที่ร่วมกันจัดงานที่ยิ่งใหญ่สวยงาม ทั้งที่จังหวัดอุดรธานี โดยทีมงานจากภาคอีสาน ทั้งไทยและลาว มีคุณแมวสาครเสราลักษณ์ คุณศรีสมพรจันทบุตรดี ไทยลาวจากฝรั่งเศส น้องเล็กพนมวานคาดพนโน ชาวยโสธร น้องแป๋ววสุธิดาชัยสำแดง น้องแขกจันยาดวงแก้ว น้องสดใสมิ่งบุญ น้องสมพงษ์และน้องฉัตรวิภาเหลืองพินโย และอีกหลายท่านที่ไม่มีโอกาสได้พูดคุยด้วย แต่ก็ยินดีด้วยในกุศลที่ได้ทำค่ะ ครั้งแรกที่ได้ยินข่าวว่าจะไปสนทนาธรรมที่บ้านคุณทองเสงที่นครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งจะสามารถรองรับผู้สนใจได้สองร้อยคน คิดเอาเองว่าคงเป็นซุ้มอาหารขนาดใหญ่ คงปิดกิจการในวันนั้น และเปิดการสนทนาธรรมอย่างเดียว แต่ก็ผิดคาด เพราะเป็นตึกใหญ่โตระโหฐานมาก ภายในเนื้อที่สองไร่ ปลูกอาคารเต็มพื้นที่ ยามที่เฝ้าประตูบอกว่า คุณทองเสงทำอาชีพขายตีนรถและยางรถ ภาษาลาวน่ารักเสมอ ฟังและเห็นภาพ ตีนรถก็คือล้อรถ จึงมีฐานะดีมาก ซึ่งดูจากบ้าน ระหว่างรอรถตู้ลาวมารับจากอุดรข้ามไปเวียงจันทร์ ถามน้องแป๋วว่า บ้านที่จะสนทนาธรรม รองรับคนได้เป็นร้อยเลยหรือ น้องแป๋วบอกว่า มีขนาดพอๆกับโรงแรมนภาลัยที่เราพักนี่แหละ ก็ยังไม่แน่ใจ จนเห็นด้วยตาตัวเองว่า เป็นตึกแบบยุโรปขนาดใหญ่มาก มีหลายระดับ ภายในเป็นหินอ่อนและไม้สัก สลักเป็นช้างหลายเชือก หรือต้องนับเป็นโขลง เพราะมากมาย ประดับตามประตู หน้าต่าง วิจิตรการตามาก อาหารที่นำมาบริการก็มากมายหลายอย่าง เป็นอาหารลาวดั้งเดิม มีลาบปลาหมกปลา ปลาทอดกรอบ แจ่วมะกอกกับผักต้ม ซึ่งอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแบบลาว ขนมจีนน้ำยา ไอศครีม น้ำสำรอง น้ำดื่มอีกหลากหลายชนิด ห้องสนทนาธรรมก็เย็นฉ่ำด้วยเครื่องปรับอากาศ และไฟฟ้าหลายสิบดวง ยินดีในผลของกุศลที่ครอบครัวน้องทองเสงได้รับ ทำให้เกิดมาพร้อมทรัพย์สมบัติมหาศาล และที่สำคัญกว่า คือยินดีในกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา ที่กำลังทำในชาตินี้ แสดงว่าสะสมปัญญามา จึงสนใจจะรู้ความจริงที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ จึงจัดการสนทนาธรรมเพื่อเผยแพร่ให้พี่น้องชาวลาวได้เข้าใจด้วย กราบอนุโมทนาในกุศลค่ะ พี่น้องไทยลาวได้ร่วมกันจัดสนทนาธรรม แสงธรรมสองฝั่งโขง ในวันคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์ได้ยิ่งใหญ่และสวยงาม สมกับความเมตตาของท่านอาจารย์ ที่พร่ำสอนบ่อยๆเนืองๆว่า ฟังธรรมเพื่อรู้จักพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มากยิ่งขึ้นว่า พระองค์ตรัสว่าอย่างไร ไม่ใช่ใครว่าอย่างไร แต่ละคำของพระองค์ลึกซึ้ง ยากที่จะรู้ได้ แม้แต่คำว่าไม่รู้ ความจริงที่ยังไม่รู้คืออะไร ทรงตรัสรู้ความจริงที่ทุกคนกำลังไม่รู้เดี๋ยวนี้ คือ เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ริมรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส คิดนึก ว่า ไม่ใช่เรา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด เกิดแล้วดับทันที ไม่กลับมาอีกเลย จึงหาความเป็นเรา เป็นสัตว์บุคคลไม่ได้เลย แต่พวกเรายังบรมโง่ ติดข้องในสิ่งที่ไม่มีแล้ว หมดไปแล้ว ว่ายังมีอยู่ เพราะโลกไม่ได้ปรากฏตามความเป็นจริง ความจริงโลกมืด สว่างเฉพาะขณะที่เห็นเท่านั้น แต่โลกก็เหมือนสว่างตลอดเวลา เพราะเห็นเกิดดับรวดเร็ว จึงปรากฏรวมกับสภาพธรรมอื่นๆ ฟังธรรมผู้รู้ถึงความละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพื่อไม่ประมาทว่ารู้แล้ว พระองค์ไม่ได้ทรงสอนให้ทำ แต่สอนให้เข้าใจความจริงในขั้นต่างๆ ตั้งแต่ขั้นฟัง ขั้นปฏิปัตติและขั้นปฏิเวท เพียงฟังจะไม่รู้แล้ว ต้องฟังจงรู้ทั่วในคำสอนของพระองค์ ซึ่งแต่ละคำลึกซึ้งอย่างยิ่ง แล้วจึงจะถึงเฉพาะลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ จนรู้ทั่วว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใด และความติดข้องในสิ่งที่ปรากฏทั้งหมด จึงจะรู้แจ้งประจักษ์แล้วจริงๆ ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า กราบเท้าท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขต สำหรับความเมตตาและปัญญาของท่านที่ชี้นำให้ผู้สนใจเข้าใจหนทางที่ถูกต้อง ตั้งแต่ได้พบและได้ฟังธรรมจากท่านอาจารย์สุจินต์มานานเกือบสี่สิบปี กุศลทุกประการเจริญขึ้น แม้ปัญญายังเจริญไม่มาก แต่ก็ยังรู้ว่าสิ่งใดควรเจริญ สิ่งใดควรละค่ะ